สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรCOVIDครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมาค่อนข้างจะนานเนื่องจาก ติดภารกิจนะครับก็ นานทีเดียว 3-4 เดือนเลยนะครับก็ติดภารกิจก็วันนี้อยากจะมาทำคลิปก็คือตอนเนี้ย ผมนั่งอยู่ในสวนพุทราของผมที่ซึ่งมันเป็นพุทราในโรงเรือนนะครับ วันนี้จะมาทำอะไรวันนี้ก็จะมา ทาบกิ่งพุทราอันนี้เป็นต้นตอพุทราจริงๆแล้วมันเป็นต้นตอที่สูงขึ้นไปตอนนี้ผมริดกิ่งมันออกนะครับ พุทราเนี่ยริดกิ่งออกเป็นพุทราป่านะครับแล้วก็มาทาบกิ่งถ้าทาบกิ่งกับพวก พุทราสายพันธุ์ดีที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยแหละครับก็คือวิธีการก็คือเอาเนี่ยฮะ <coughs> เอากิ่งเนี่ยไปทาบ ห้อยเอาไปห้อยไว้กับ ตัวต้นแม่นะครับแล้วก็ทาบ พอทาบติดแล้วเนี่ยแล้วพอมันติดปุ๊บเนี่ยผมก็จะตัดกิ่งเอาไปเพาะชำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เราได้ต้นพุทราที่เป็นพุทรา พันธุ์สายพันธุ์ป่าเนี่ยรากมันจะดีนะครับมันโตไวเราก็จะเอามาทำตอนะฮะ ก็ สายพันธุ์ที่ผมจะทาบวันนี้จะเป็นพุทราสายพันธุ์ หิมะขาวของผมมีหิมะขาวมีน้ำอ้อยนะครับแล้วก็หยกขาว แล้วก็มี แดงอินเดีย มีเยอะนะครับแล้วก็มีพุทรา50ด้วยพุทรา50เนี่ยเอาไว้ เขาเรียกอะไรนะช่วยผสมเกสรเพราะว่าพุทรา50มันจะติดดอกง่ายแล้วก็ ดอกมันจะหอมแล้วเวลาที่เรามาปลูกใกล้ๆต้นพุทราพันธุ์ดีพวกเนี้ย มันก็จะสามารถดึงดูดแมลงเข้ามาเพื่อที่จะผสมเกสรได้แล้วก็จะช่วยในการผสมเกสร ได้เป็นอย่างดีนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับว่าผมแขวนถุงยังไงแล้วเดี๋ยว จะให้ดูว่าตอนที่ เสียบเนี่ยเสียบยังไงแต่ว่าวันนี้ทำงานคนเดียวน่าจะลำบากนิดนึงตัวกล้องตัวอะไรก็อาจจะไม่ชัดแต่ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ขั้นตอนแรกคือเตรียมสายพันธุ์เนี่ยฮะ เตรียมพุทราต้นที่เป็นพุทราพันธุ์ป่าเนี่ยเราจะเอาเมล็ดมาเพาะก็ได้หรือจะซื้อมาจาก ที่เขาขายทั่วไปก็ได้ เขาจะเพาะไว้ประมาณ3 เดือนถึง6 เดือนต้นนึงก็จะประมาณดินสอหรือเล็กกว่าดินสอหน่อยเราก็เอามาซื้อมาเลยก็ได้ต้นหนึ่งประมาณ5 บาทถึง10 บาทก็จะมีต้นทุนหน่อยแต่ส่วนผมเนี่ย ผมไปเก็บเมล็ดมานะครับเก็บเมล็ดมาแล้วผมมาเพาะเองก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานอันนี้ผมเตรียมไว้ประมาณเกือบปีนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลมันก็เลย <laughs> ได้แค่นี้จริงๆ ก็เนี่ยฮะพอได้เมล็ด ได้ต้นพันธุ์มาก็เอามาตัด เอาไว้แค่ปริมาณที่เราต้องการ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปผูกกับกิ่งของพุทราสายพันธุ์ดีก็คือวันนี้ผมจะ เป็นพุทราหิมะขาวนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่า พุทราหิมะขาวอะครับ หน้าตามันเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็รสชาติค่อนข้างดีลูกใหญ่นะครับก็มีเนื้อละเอียดนะครับประมาณสาลี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พุทราน้ำอ้อยที่ผมมีผมก็ทำด้วยแล้วก็พุทรา หยกขาวที่มีก็ทำด้วยแล้วก็พุทรา แดงอินเดียที่มีก็ทำด้วยนะครับ ก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมห้อยยังไงครับไป เดี๋ยวอันนี้วางไว้ก่อน ครับก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกกิ่งนี้นะครับในการทาบกิ่ง จะเห็นว่ามันเป็นกิ่งเล็กๆนะฮะก็คือ จะเท่ากับต้นพันธุ์ เนี่ยจะให้ดูต้นพันธุ์สายพันธุ์ดี เนี่ยฮะ กิ่งมันใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวก็จะทาบกันเลยทีนี้เดี๋ยวก็จะผูกถุงไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย จะปาด เอาไว้สำหรับทาบก่อนนะครับนี่ เรามาเล็งเดี๋ยวผมจะเล็งฝั่งนี้ ผมจะทาบจากฝั่งนี้นะครับผมจะทาบตรงนี้แล้วกัน นะ คาดหวังว่าจะทาบตรงนี้เพราะฉะนั้นผมก็จะปาดตรงนี้นะครับ นี่ฮะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวก็ทาบไปตรงนี้เพราะนั้นเดี๋ยวก็ ปาดตรงนี้นิดนึงก่อน ทีนี้ก็ มาเปิดแผลตรงนี้นะครับเพื่อจะทำการทาบ ประมาณนี้ฮะเปิดแผล เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทาบแล้วนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ย จะพยายาม นี่ฮะดูก่อนว่าเราจะทาบตรงไหนนี่ทาบตรงนี้นี่ประมาณนี้นะครับโอเค เราได้ละ ก็เริ่มเลยครับ จับไว้แน่นๆนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ถุงมันหนักครับ มัดแน่นๆ แล้วก็ทยอยพันมา เหลือปลายไว้หน่อย พันมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ เอาปลายที่เหลือนะครับผูก โอ้ เดี๋ยวโทษที ผูกตัวมันเองก็ได้นะครับถ้ามันขาด เรียบร้อย เนี่ยหลังจากตรงนี้เนี่ย เราก็ เอาถุงที่เราเตรียมไว้เนี่ยผูกไว้ซะหน่อย กันมันหลุดกันมันร่วง หรือใครมีเชือกฟางเชือกอะไรก็เอามาผูก ช่วยให้มันห้อยอยู่ได้นะครับ แล้วก็ เปิดถุงไว้หน่อยแล้วไว้จังหวะที่มันแห้งแล้วเราก็เติมน้ำตอนนี้ผมเติมน้ำไปแล้วนะครับมันก็จะมีน้ำอยู่บ้างในถุงเพาะชำอันนี้ โอเคก็เนี่ยฮะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวพอมันติดเนี่ย ก็คือพอมันติดประมาณสัก เดือนหนึ่ง25 วันถึงเดือนหนึ่งเนี่ย เราก็มาดูถ้าเกิด มันมี งอกออกมาหมายถึงว่าแตกกิ่งออกมาแถวๆนี้แล้วให้เราเด็ดออกนะครับ เอาเฉพาะต้นที่เป็นสายพันธุ์ดีที่เราต้องการเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือกิ่งสายพันธุ์ดีกับต้นเนี่ย มีขนาดใกล้เคียงกันเราก็เอามาทาบกันได้นะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำต่อไปให้เยอะกว่านี้โอเคครับ เรียบร้อยเพื่อนๆ ก็ ประมาณนี้นี่ฮะ เสียบเรียบร้อย แล้วที่สำคัญคือผมพยายามที่จะให้มันแน่นมากๆนะครับเนี่ยฮะการเสียบริม เสียบเข้าไปแล้วเนี่ยฮะจะเห็นว่าเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็นริมไป แล้วก็พยายามจะให้มันแน่นมากขึ้นโดยการใช้ไอตัว เคเบิลไทนะครับสายรัดที่เป็นสายรัดไฟอะครับ สายรัดสายไฟอะครับ มารัดให้มันแน่นอีกทีหนึ่งในจุดที่ เป็นจุด สัมผัส ของผิว ทั้งที่เป็นต้นตอแล้วก็เป็นสายพันธุ์ดีนะครับเนี่ยฮะเราจะได้ มันมานี่เห็นไหมครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมเนี่ย ก็น่าจะทำแบบนี้ไปอีกสัก10 ฝาถุง โดยเฉพาะต้นนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าต้นนี้นะฮะมีถุงห้อยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับประมาณนี้ งั้นเดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะฮะ จน <laughs> บางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าผมทำคลิป YouTube นะครับ ก็ ช่วงหลังๆนี้ถ้าจะเริ่มทำใหม่ก็ผมจะเน้นไปเรื่องพุทรานะครับเพราะว่า ผมก็ เหลือแต่พุทรานี่แหละครับที่สามารถที่จะทำได้โดยที่ผม ไม่กระทบกับงานประจำนะครับ เพราะนานๆก็มาทีนะครับ ก็จะมาทำให้ดู แล้วก็พุทราเนี่ยอีกประมาณสัก2เดือน3เดือน มันก็จะมีผลผลิตให้ได้กินแล้วนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเกษตรCOVIDครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ